สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ Nala Crochet ก็จะมาชวนเพื่อนๆถักหมวกบักเก็ตสำหรับวันนี้นะคะจะถักเป็นไซส์ใหญ่พิเศษค่ะ ซึ่งเส้นรอบศีรษะนะคะจะอยู่ประมาณที่ 60-64 ค่ะ ถ้าใครที่เส้นรอบศีรษะนะคะ 65 อาจจะเปลี่ยนเข็มเป็นขนาด 5.5 มิลลิเมตรนะคะ ก็จะได้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบนะคะ หมวกใบนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ตรงนี้นะคะ หมวกจะเล็กหรือใหญ่จะขึ้นอยู่กับส่วนที่ 1 ค่ะ แล้วก็ส่วนที่2นะคะ ประมาณลงมาจนถึงตรงนี้ ก็คือความสูงของหมวกนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือปีกหมวก ในการสอนนะคะ เราจะสอนไปทีละส่วนแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะ หมวกใบนี้เส้นรอบศีรษะจะอยู่ที่ประมาณ 64 เซนติเมตร ใส่ได้ตั้งแต่เส้นรอบศีรษะ 60 นะคะ จนถึง 64 ไหมพรมที่ใช้จะเป็นไหมพรมคอตตอนมิลค่ะ เราจะใช้ขนาด 5 พายนะคะ 2 เส้นประกบกันแบบนี้ คู่กับเข็มขนาด 5 มิลลิเมตรค่ะ ทำการล็อกเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะ ทั้งหมด 7 หลัก X ก็คือการถักควักธรรมดา หรือการถัก single crochet นั่นเองค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 หลังจากที่ถักครบ 7 หลักแล้วนะคะ ให้ทำการปิดนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับแถวที่1แถวที่1จะได้ทั้งหมด7หลักค่ะ ไปแถวที่2แถวที่2เราจะทำการถัก V นะคะ ทั้งหมด7ครั้งหรือ7หลัก V ก็คือการถัก X 2ครั้งในหลักเดียวกัน อันนี้ก็คือ X ตัวที่1นะคะ แล้วก็ถักลงไปที่จุดเดิมนะคะ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะได้ V ตัวที่1นะคะ ใส่สัญลักษณ์ขั้นเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะ หลักถัดมาหลักที่2เราก็จะทำการถัก V ตัวที่2ก็ถักลงไปที่จุดเดิมนะคะ 3 4 5 6 หลักสุดท้ายนะคะ V ตัวสุดท้ายก็คือ V ตัวที่ 7 ถ้าเรานับจำนวนหลักดูนะคะ จะต้องได้ทั้งหมด 14 หลักค่ะ ต่อมาแถวที่3 แถวที่3เราจะทำการถัก x 1 หลัก อันนี้ก็คือหลักแรกนะคะของแถวที่3แล้วก็ถัก v 1 หลัก เราจะถัก x 1 หลัก สลับกับ v 1 หลัก ก็จบแล้วนะคะสำหรับแถวที่3ต่อไปแถวที่4เราจะทำการถัก x 2หลักสลับกับ v 1หลัก อันนี้ก็คือหลักแรกนะคะ ถัก x ไป2หลัก แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก v 1หลัก ถัก x 2หลัก 1 2 V X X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  แล้วก็ V ต่อไปแถวที่5ถัก x 3หลักสลับกับ v 1หลัก x ตัวที่1ต่อมาค่ะ x ตัวที่2 x ตัวที่3แล้วก็ถัก v หลังจากนั้นเราก็จะถัก x 3หลักสลับกับ v 1หลัก ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ หลักสุดท้ายก็จะจบที่การถัก V ก็จบแล้วนะคะสำหรับแถวที่ 5 แถวที่ 6 เราจะทำการถัก X 4 หลักสลับกับ V 2 หลัก แต่ว่าในช่วงแรกจะถักออกเป็น 2 ก่อนนะคะ โดยการถัก X ไปก่อน 2 หลัก แล้วก็ถัก V ค่ะ หลังจากนั้นเราจึงถัก X 4 หลัก ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงแรกเราจะถัก x 2 หลักก่อน ถัก v 1 หลัก แล้วก็ถัก x ไป 4 หลัก หลังจากนั้นเราก็จะถัก x 1 หลัก สลับกับ v 4 หลัก ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราถัก x ไป 4 หลัก ตรงนี้เราก็จะถัก v 2 หลักสุดท้ายนะคะ ก็จะถัก x ค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ก็คือว่า x 2 หลักแรกกับ 2 หลักสุดท้ายรวมกันก็เป็น 4x นะคะ ตรงนี้เราจะเริ่มสับวางแล้วนะคะ การสับวางจะทำให้หมวกมีรูปทรงที่สวยงามค่ะ แถวที่ 7 เราจะถัก x ไป 5 หลัก แล้วก็ถัก v 1 หลัก หลังจากนั้นเราจะถัก x 5 หลักสลับกับ v 1 หลัก ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงตรงนี้ ตรงนี้จะต้องจบที่การถัก v ค่ะ แถวที่ 8 ช่วงแรกเราจะถัก x ไปก่อนนะคะ 3 หลัก ถัก v 1 หลัก แล้วก็ถัก x 6 หลัก เมื่อถัก x ครบ 6 หลักแล้วนะคะ หลักถัดมาเราก็จะถัก v หลังจากนั้นเราจะถัก x 6 หลักสลับกับ v 1 หลัก ถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง เราก็จะถัก v 1 หลักสลับกับ x 1 สลับกับ x 6 หลักนะคะ มาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็จะถัก v นะคะ 3 หลักสุดท้ายก็ถัก x ค่ะ แถวที่ 9 นะคะ ถัก X ไป 7 หลัก แล้วก็ถัก V 1 หลักนะคะ ถักแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ หลักสุดท้ายตรงนี้ต้องจบที่การถัก V ค่ะ หลังจากที่เราถักจบแถวที่ 9 เราจะทำการวัดครั้งที่ 1 ค่ะ ตัวนี้นะคะ รัศมีจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 เซนติเมตรนะคะ แถวที่ 10 เราก็จะทำการถัก X วน 1 รอบค่ะ แถวที่ 10 นะคะ เราจะทำการถัก X ค่ะ วน 1 รอบนะคะ โดยที่ไม่มีการเพิ่มใดๆทั้งสิ้น แถวที่ 11 นะคะ เราจะถัก X ไปก่อน 4 หลักค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นเราจะถัก X ไป 8 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จะถัก V 1 หลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X 8 หลักสลับกับ V 1 หลัก ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ แถวที่ 12 นะคะ ถัก X วนนะคะ 1 รอบค่ะ แถวที่ 13 นะคะ จะเป็นการขยายครั้งสุดท้าย ถัก X ไป 9 หลักนะคะ แล้วก็ถัก V 1 หลัก หลังจากที่จบแถวนี้แล้วเราจะทำการวัดครั้งที่ 2 ค่ะ เราก็จะทำการวัดรัศมีค่ะ ครั้งที่ 2 นะคะ อันนี้ถ้าเป็นไซส์ของผู้ชายนะคะ ควรจะอยู่ที่ประมาณ 9-9.5 ค่ะ ถ้าศีรษะใหญ่มากๆก็ 10 เซนนะคะ เราก็จะจบในส่วนของ part ที่1นะคะ ต่อไป part ที่2จะเป็นการถัก X นะคะ วนรอบนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เราก็จบแถวที่13 แถวที่13จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ part ที่1 เรากำลังจะขึ้นในส่วนของ part ที่2นะคะ part ที่2จะเป็นการถัก X นะคะ วนรอบนะคะ ก็จะถักไป ตั้งแต่แถวนี้จนถึงแถวนี้เลย เนี่ยค่ะ แถวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแผนผังในการอธิบายนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ในส่วนของ part ที่2นะคะ แถวแรกมันก็จะเป็นสีน้ำเงิน วนไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงแถวที่8 พอแถวที่9นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว แถวที่9 แถวที่10 แถวที่11 พอจบแถวที่11ปุ๊บนะคะ แถวที่12กับ13เราจะใช้สีแดงนะคะ ถักวนอีก2รอบค่ะ เราจะยังไม่ขึ้นปีกหมวกทันทีนะคะ เหตุผลเพราะว่า ถ้าเราไม่ถักสีแดงขั้น2แถวตรงนี้นะคะ ตรงส่วนที่เป็นสีขาวอะค่ะ เวลาที่เราใส่แล้วอะ มันจะไหลลงมากลายเป็นปีกหมวก ซึ่งถ้าเกิดเราอยากให้ตรงส่วนที่เป็นสีขาวมันลอยขึ้นมานะคะ เวลาเราสวมใส่นะคะ ให้เราถักสีแดงไปวนไป2แถวก่อนที่จะขึ้นปีกหมวกค่ะ เดี๋ยวเราจะจบแถวนะคะ แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนสีเป็นสีขาวค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้จบงานเลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกเลย เราก็จะใช้ไหมสีขาวตัวนี้นะคะ ก็ถัก X นะคะ วนนะคะ ถัก X เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถัก แถวที่2ต่อนะคะ ขึ้นโซ่ไป1หลักค่ะ ก็ถัก X วนไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับแถวที่2 เราจะถักสีขาวนะคะ ทั้งหมด3แถว หลังจากถักครบ3แถวแล้ว เราจะทำการเปลี่ยนสีเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะปิดแถวเลยนะคะ โอเค เราก็ถัก X วนเหมือนเดิมนะ 2แถวก็พอนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จบแถวตรงสีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองวัดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะ ตรงนี้ค่ะ ความสูงควรจะอยู่ที่ประมาณ 17 ถึง 18 นะคะ ประมาณนี้ ไม่เกิน 10 นะคะ เพื่อจบแถว อันนี้เราจะถักแบบวนก้นหอยนะคะ ตรงปีก อันนี้ก็ถัก X ไปก่อนนะคะ ในส่วนของปีกหมวกนะคะ เราจะถัก X ไป 2 หลักสลับกับการถัก V 1 หลักนะคะ เราก็ถักไปเลย X 2 หลัก V 1 หลัก X 2 หลัก แล้วก็ V 1 หลักค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เราจะถัก X 2 หลักสลับกับ V 1 หลัก ถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าไม่ลงตัวก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เราก็จะถัก V ค่ะ อันนี้นะคะเราจะถัก X ไปทั้งหมด 4 แถวค่ะเพื่อนๆ ก็คือแถวนี้นะคะ 1 2 3 4 เมื่อกี้ลองถัก 3 แล้วปรากฏว่า บานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยอันนี้ถักเผื่อผู้ชายด้วยนะคะ ก็จะแบบให้บานเล็กน้อยนะคะ ต่อมาแถวหลังจากที่เราถัก X ไป 4 แถวแล้ว แถวถัดมานะคะ เราจะถัก X ไป 3 แล้วก็เพิ่ม 1 หลักนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ 2 3 ใส่ตัวขั้นเอาไว้ก็ได้ค่ะ ถัก X ไป 3 หลักแล้วก็ทำการเพิ่ม 1 หลักนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆสามารถดัดแปลงแล้วก็แบบลอง เล่นสีดูนะคะ มันก็จะได้แบบ หมวกเก๋ๆใบหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพอถึงตรงนี้แล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็จะจบแถวแล้วนะคะ ปีกหมวกนะคะ แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้ว ตรงนี้นะคะก็คือจะแบบไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าทำแบบสำหรับผู้ชายด้วยค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะขยายไปอีกนะคะ ให้ถัก X เพิ่มได้ประมาณ 3-4 แถวค่ะ ก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ซ่อนปลายไหมพรมนะคะ